โอเคครับฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมตะวันลอดเกมซีนะครับก็ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นนะครับ SG นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาส์เมาส์เมาส์จ๋าเมาส์ กลับมาเมาส์แป๊บนึงครับขอตัดคลิปไปสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับก็เรามาต่อกันเลยนะครับเราจะมาเล่น Minecraft SG กันถึงแค่ EP 3 พอเพราะโปรเจกต์ช่วงนี้เยอะมาก มาครับหาห้องเล่นครับ ไหนว่าไหนว่า นี่ SG 12เข้า SG 12เลยเข้า SG 12กันเต็เอาไม่เข้า ก็เดี๋ยวเรากลับไป SG 1กันดีกว่า โอ้ยเมาส์มีปัญหา โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาครับตัดคลิปสักครู่หนึ่ง โอเคครับกลับมากันแล้วนะครับก็ไปครับ ไปล็อบบี้เลยปรับไปครับไปล็อบบี้ครับ go to lobby ครับ แปลว่าไปยังล็อบบี้ครับแล้วเข้าไปที่ Survival Game 1ครับ โอเคไป เราไปเริ่มเล่น Survival Game กันดีกว่าโอ้โหกระตุก อ่ะคลิกขวาเพื่อเล่นมินิเกมครับ คลิกไปเลยครับ กด อย่ามาขวางกันก็ตอนนี้ใช้ skin เดดลอดอยู่นะครับ โอเค โอเค ต้องตอนนี้กด คลิกขวารัวมากครับเข้าได้แล้วครับ โอเคครับ เรามีเงินอยู่50 บาทมี50 coin โอเคอย่ากระตุก ขอร้องเดี๋ยวขอใส่ resource pack แบบนึง มิสเตอร์ชิโยมิสเตอร์ชิโยมิสเตอร์ชิโยครับเป็น PVP Default Edit 3 New .zip จังหวะนี้ ก็ มา begin แล้ว begin แล้วไปแล้ว begin แล้วครับโอเคครับก็ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับไป ไหนวะไหนวะไหนวะของต้องการกอง หากองไม่เจอไม่มีกองโอ้ยตอนนี้แลกด้วยโอ้ยไม่ no way no เฮ้ย มีใครมาไหมอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าโอเคไม่มีครับตอนนี้ไม่มีใครมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยวาร์ปได้ what the hell พี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็ ขอบคุณดาบ ดีมากดีมากลูกพ่อมาดีมาก อย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลยครับ มาครับมาก็ถามว่าผมเล่น SG เก่งไหมเพิ่งเล่นครับ มาก็อาจจะกระจอกกระจอกลอยลอยนะครับมีคนมาไหม ยังไม่มีใครมา เดี๋ยวผมขอไปหากล่องสักแป๊บหนึ่งโอ้ยกล่อง นี่ไงกล่องมีใครมาเอายัง เฮ้ยขอบคุณครับ enchant ด้วยครับจังหวะนี้มีไฟแช็ก ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหดาบไฟ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ตอนนี้ขอบคุณเอา มาใหม่เนี่ย โอเคครับ ไปครับตอนนี้ครับต่างคนต่างแยกครับ ต่างคนต่างแยกออกกันครับ โอ้โหเอามาทำไม นะครับ ก็ มาก็ตอนนี้ผมก็อยู่ คนเดียวเดี่ยวๆได้ๆอยู่ในท้องวังเวง แล้วจะให้ลงไปแบบนี้เลยเหรอ แล้วก็ยิงแหลกๆอยู่ด้วย โอ้ไม่แหลกอยู่ครับแหลกอยู่โอ้ไม่ โอ้ no อย่าเพิ่งมาโอ้อย่าเพิ่งมาโอ้ no โอ้ no you know you not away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  no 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 อ้าวคนอังกฤษหรือคนไทยเนี่ยไทยไม่ตีกันเว้ย ไทยไม่ตีกันไทยไม่ตีกันไทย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  ไทยปะเนี่ยไทยปะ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 เอ้ยโอ้โห ตายเลยฮะ ของ เฮ้ย ปลื้มสีใช่ไหมได้เป็นคู่อาคารกับเราแล้ว ได้ปลื้มสีใช่ไหม ไม่เห็นปลื้มมันเลย ปลื้มตรงไหนโอ้โหโอเคเล่นอีกสักรอบนึงก็คงไม่เสียหาย โอ้ยคลิกคลิกรัวๆคลิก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 เข้าไป โอเคครับ เอ้ยโอ้ยเล่นอะบีกินโอ้ยบีกินผมไม่ได้พูดเริ่มใหม่นะเฮ้ยมี60 point จังหวะนี้ ขอบคุณครับมี60 point ครับโอเคครับขอบคุณครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งมีใครมาเลยตอนนี้แหลกอยู่ด้วยเฮ้ยกล้อง ขอบคุณครับขอบคุณเอ็นโพ โอ้โห จังหวะนี้เฮ้ยในนี้มีกล่องไหมในนี้มีกล่องไหมเฮ้ยน่าจะมีวะ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ อย่าบอกนะว่าทางตัน ว่าแหละทางตัน โอ้กับดักหลอกควาย กับดักหลอกควายมากแบบเนี้ยกับดักหลอกควายครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่ากับดักหลอกควายนะครับอย่าเชื่อนะครับ กล่องตรงนี้ก็มี ไม่เอาโอ้โห ลูกธนู What the hell me I not to cow ไม่มีคนมาตรงนี้แล้ว What the hell มีคนมา คนมา มีคนมา มีคนมา อุ้ย ทองเอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก โอ้ย ขอบคุณมากดาบหิน โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จังหวะนี้ครับ ก็ เราได้เจอดาบหิน แล้วก็หมวกครับ หมวก อ้าว เมื่อกี้ยังไม่เห็นหมวกเลยนะ หรือว่ามันเปิดใหม่เรื่อยๆ หรือว่ามันเจอได้เรื่อยๆ งั้นเราคุมตรงนี้เลยครับ คุมเลยครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ของต่างๆนะครับ โอเค เราทำไมยังไม่เพิ่มเนี่ย ตรงนี้มีอะไรบอก โอเคครับ ไปครับ โอ้ย ตายไหมเนี่ย มี Ender Pearl อยู่ บูเลย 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 อุ้ยอุ้ยบูไม่ได้ บูไม่ได้ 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 ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว โอเคครับ จบครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดี